หนุ่มถึงกับช็อกทำงานส่งเงินกลับบ้านตลอด เจ็ด ปีกว่า สองจุดสาม ล้าน แต่แม่บอกไม่เคยได้รับเงิน กล้องวงจรปิดธนาคารเผยความจริง ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานเรื่องราวของชาวจีนรายหนึ่งค่ะ ซึ่งหลังจากเขาทำงานไกลบ้านนานถึง เจ็ด ปี ชายหนุ่มถึงกับตกใจนะคะ เมื่อพบว่าแม่ไม่เคยได้รับเงินก้อนโต ที่เขาตั้งใจส่งให้ตลอดเวลาที่ผ่านมา หลี่ติงฮาว เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆที่ชีวิตไม่ง่ายดายนัก ตั้งแต่วัยเยาว์เขาเป็นเด็กกระตือรือร้น และมีความคิดเป็นของตัวเอง ความใฝ่ฝันสูงสุดของเขาคือการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ด้วยความที่ครอบครัวของเขายากจน เด็กชายหลี่ติงฮาวเต็มไปด้วยความลำบาก ไม่ต่างจากครอบครัวอื่นๆในละแวกเดียวกัน พ่อของเขาหลี่เจียง เป็นเพียงคนงานก่อสร้างที่ต้องทำงานหนักทุกวัน ขนย้ายอิฐก้อนใหญ่ด้วยแรงกาย ส่วนแม่จางชุย รับหน้าที่ดูแลบ้านและเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่ แม้ชีวิตของเขาจะขัดสน แต่ความรักและการดูแลซึ่งกันและกัน กลับเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลี่เจียงมองลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ รู้สึกว่าความเหนื่อยยากทั้งหลายคุ้มค่าเสมอ เมื่อได้รับความรักจากพ่อแม่ หลี่ติงหาวเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งเรียนดี และมุ่งมั่นฝ่าฟันทุกอุปสรรค จนสามารถสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายชั้นนำได้สำเร็จ และนำพาความสุขมาสู่ครอบครัว แต่แล้วความสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นานเมื่อสายโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิด เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล สามีของจางชุยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในไซต์ก่อสร้างขณะกำลังอยู่ระหว่างการช่วยชีวิต แม่ของหลี่ติงหาวแทบไม่เชื่อหูตัวเอง มือของเธอสั่นระลิกกับข่าวร้าย ด้านติงหาวแม้ยังเด็กแต่รีบถามอาการของพ่อ และเดินทางไปโรงพยาบาลพร้อมแม่ทันที ทว่าเมื่อไปถึงสิ่งที่รออยู่ กลับเป็นเพียงร่างไร้ลมหายใจของพ่อ ความสุขที่เคยมีกลายเป็นความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ ครอบครัวจมอยู่ในความเศร้า ไม่มีใครคิดมาก่อนว่าความสุขจะเปราะบางเพียงนี้หลังจากสูญเสียพ่อครอบครัวเหมือนขาดแรงผลักดัน ทั้งที่หลี่ติงหาวและแม่ต่างก็รู้สึกหมดกำลังใจ โชคดีที่เจ้าของไซต์งานมอบเงินชดเชยก้อนใหญ่ให้ หากไม่มีเงินก้อนนี้ ติงหาวคงไม่สามารถเรียนต่อได้ ความยากลำบากในวัยเด็กทำให้เขาเริ่มตั้งปณิธานว่าจะต้องเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพราะเขารู้ว่าความยากจนคือสิ่งที่เขาไม่อยากเผชิญอีกต่อไป วันเวลาผ่านไปเมื่อหลี่ติงหาวก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อเริ่มจางหาย กลายเป็นเพียงความทรงจำ ส่วนแม่ของเขาก็พบรักใหม่และแต่งงานอีกครั้ง พ่อเลี้ยงของหลี่ติงหาวหยางเซิง มีลูกชายซึ่งอายุน้อยกว่าเขาเพียงสองปี แต่มิตรภาพระหว่างพวกเขาไม่ราบรื่นนักติงหาวรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับหยางเซิง โดยเฉพาะเมื่อแม่ชื่นชมพ่อเลี้ยงอยู่เสมอ ความรู้สึกนั้นกลายเป็นภาระทางใจ ทำให้เขายิ่งอยากห่างไกลจากครอบครัวมากขึ้น หลังจากจบการศึกษาหลี่ติงหาวตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศนี่ไม่ใช่แค่การผจญภัยแต่เป็นการค้นหาความอิสระเพื่อหลุดพ้นจากเงาที่ครอบครัวเคยกดทับก่อนขึ้นเครื่องแม่ของเขากุมมือลูกชายแน่นน้ำตาคลอเบ้าพร้อมกล่าวด้วยความห่วงใยว่าตรุษจีนกลับบ้านนะลูกอย่าลืมติดต่อแม่หลี่ติงหาวมองแม่ด้วยแววตาเปี่ยมด้วยความรักและความมุ่งมั่นในใจของเขาสัญญาว่าจะพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้แม่แม้ระยะทางจะยังคงเป็นอุปสรรคก็ตามตั้งแต่ออกจากบ้านเกิดหลี่ติงหาวทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้กับการทำงานในต่างประเทศด้วยความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวโดยเฉพาะเพื่อมอบชีวิตที่ดีให้กับแม่ตลอดเจ็ดปีที่อยู่ไกลบ้านเขาส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเป็นจำนวนเงินไม่น้อยรวมแล้วกว่า ห้าแสน หยวนหรือประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทเพื่อช่วยแม่ดูแลเพื่อช่วยแม่ดูแลค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนื่องจากงานที่ยุ่งและค่าโทรระหว่างประเทศที่แพงหลี่ติงหาวจึงไม่ได้ติดต่อแม่บ่อยนักแต่เขามุ่งมั่นส่งเงินเข้าบัญชีธนาคารอย่างสม่ำเสมอด้วยความหวังว่าแม่จะใช้เงินเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินด้วยความเชื่อมั่นว่าแม่จะได้รับเงินอย่างครบถ้วนหลี่ติงหาววางใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีหลังจากความพยายามตลอดเจ็ดปีเขาซื้อตั๋วเครื่องบินกลับจีนพร้อมความหวังว่าจะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่ไม่ต้องเผชิญกับปัญหาการเงินอีกต่อไป แต่แล้วหลี่ติงหาวต้องตกตะลึงและแทบไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อแม่บอกว่าไม่เคยได้รับเงินที่เขาส่งมาแม้แต่สตางค์แดงเดียวความจริงที่คาดไม่ถึงนี้ทำให้เขาสับสนและหวั่นใจเพราะเขามั่นใจว่าได้ทำตามสัญญาทุกประการด้วยความมุ่งมั่นที่จะไขปริศนาหลี่ติงหาวจึงตัดสินใจสืบหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้หลี่ติงหาวแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินจากแม่เมื่อเธอยืนยันว่าไม่เคยได้รับเงินจำนวนมหาศาลที่เขาส่งมาเลยตลอดเจ็ดปีด้วยความไม่อาจยอมรับสถานการณ์นี้เขารีบไปที่ธนาคารและขอให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเกี่ยวกับการถอนเงินจากบัญชีของแม่สิ่งที่ปรากฏในคลิปทำให้หลี่ติงหาวช็อกยิ่งกว่าเดิมคนที่ถอนเงินกลับไม่ใช่แม่ของเขาแต่เป็นหยางเซิงพ่อเลี้ยงที่ใช้ความไว้วางใจของแม่เขาเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัวและยักยอกเงินก้อนใหญ่ความจริงนี้ทำให้หลี่ติงหาวรู้สึกถูกหักหลังและโกรธแค้นอย่างสุดขีดเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงจะลักลอบนำเงินที่เขาส่งเพื่อดูแลแม่ไปใช้เองโดยคืนให้แม่เพียงแค่เศษเงินเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อถูกจับได้หยางเซิงไม่อาจปฏิเสธและต้องยอมรับว่าเขาได้ใช้เงินก้อนนั้นเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของตนเองแม้เขาจะอ้างว่าทำเพื่อรักษาความเป็นอยู่ของครอบครัวแต่การกระทำดังกล่าวก็ไม่อาจยอมรับได้ ลี่ติงหาวยื่นคำขาดให้พ่อเลี้ยงคืนเงินทั้งหมดที่ยักยอกไป กรณีนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ยังเป็นบาดแผลทางใจครั้งใหญ่ต่อทั้งเขาและแม่อีกด้วยในที่สุดหยางเซิงถูกตัดสินจำคุกสามปีในข้อหายักยอกทรัพย์แม้คดีจะจบลงแต่สำหรับหลี่ติงฮาวนี่คือบทเรียนอันเจ็บปวดเกี่ยวกับความไว้วางใจและการจัดการการเงินในครอบครัวเขาได้เรียนรู้ว่าการเชื่อใจโดยไร้ข้อจำกัดอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ